พี่กวีชูกิจเกษมนะครับแนะนำว่าสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างความมั่งคั่งจากตลาดหุ้นได้ในระยะยาวเนี่ยประกอบด้วย สาม อย่างครับ อย่างแรกเลยก็คือความรู้ครับ ถ้าเกิดไม่มีความรู้เนี่ยมันคือความเสี่ยงครับ ยิ่งเรารู้มากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะเลือกหุ้นได้ดีมากเท่านั้นครับ ดูพื้นฐานปัจจัยบริษัทดูว่ากิจการไหนๆเนี่ยที่จะเติบโตต่อไปได้ในระยะยาวแล้วมันก็เจ๊งยาก อันเนี้ยคือสิ่งแรกที่ขาดไม่ได้ครับ อย่างที่ สอง ก็คือความอดทนครับ การลงทุนในระยะยาวเนี่ยและเราอดทนนานพอเนี่ยพลังดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น ผ่านความผันผวนของตลาดทำให้เราเนี่ยไม่ขายในราคาที่ถูกเกินไปครับ การอดทนรอคอยในระยะยาวเนี่ยจะทำให้ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยก็จะสูงขึ้นตามระยะเวลาที่เรารอด้วยนะครับและทำให้เราเนี่ยได้ปันผลมาระหว่างทางด้วยนั่นเองครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือวินัยครับ การลงทุนที่ดีก็คือการลงทุนตามวินัยตามแผนที่เราวางเอาไว้ครับ คอยพัฒนาตัวเองมาโดยตลอด คอย checklist ว่าไอ้หุ้นที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันกำลังเป็นไปตามแผนที่เราได้ดำเนินการวางไว้หรือเปล่านั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยสามอย่างนี้แหละครับ ความรู้อดทน แล้วก็วินัยครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างความมั่งคั่งจากตลาดทุนได้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแข่งขันในโครงการ The Influencer ครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็เอาคะแนนโหวตเนี่ยมาคัดผ่านเข้ารอบด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดอยากจะสนับสนุนนะครับก็รบกวนฝากกดลิงก์ด้านล่างครับ หรือไม่งั้นก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏตรงหน้าจอก็ได้ครับ แล้วก็ขอแค่คนละหนึ่งโหวตนะครับทำให้ผมเนี่ยช่วยผ่านเข้ารอบได้นั่นเองนะครับ แล้วมันก็สามารถโหวตซ้ำได้ทุกวันก็ฝากมาย้ำกันได้นะครับผม ขอให้ร่ำรวยจ้า